สวัสดีครับผมชื่อฟุกกันครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถึงตรงกับวันศุกร์นะครับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับสมาชิกกับวันตรงวันพระนะครับ มาดูเลขไหลของลาวพัฒนานะครับ ก็มี เก้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง นะครับสมาชิก ไหลคู่นะครับก็ยังเป็นแปดกับเก้านะครับ กับวันนี้นะครับก็จัดไปที่ศูนย์นะครับ ถ้าศูนย์มานะครับศูนย์มีโอกาสจะปรับตัวไหนได้บ้างนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม แล้วก็แปด ศูนย์นะครับ วันนี้วันพระนะครับสมาชิกอย่าลืมกันเว้นนะครับกันเว้นนะครับ กันเว้นนะครับ ก็ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ กินตัวไหนก็ขอให้ปัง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 นะครับสมาชิก ก็ฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์ ให้แอดด้วยนะครับ ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ